ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราก็อยู่ใน Backroom กันนะ ผมขอลดเสียงทุกอย่างก่อนเดี๋ยวแม่งมีอะไรเข้ามาในคุย สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราก็อยู่ใน Backroom กันนะฮะซึ่งวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะฮะ Backroom มาดิอีกเช่นเคยแม่มึงดีเพิ่งเล่นนี่ว่า ซึ่งวันนี้เราก็จะมีน้อง stream น่ารักท่านที่จะเข้ามาดูแล้วก็จะมาพากย์เสียง ทะเลาะวุ่นวายใน map Backroom กันนะฮะเอ้ยเกม Backroom map Backroom เฉยเลยกูโอ้ชิบหาย ก็ เราก็จะไปฟังเสียงน้องๆกันนะฮะไป โทรกันเลย น้องๆบรรยายทั้งหลายเข้ามาฟังเสียงแบบอันนี้เราอัดลง YouTube นะฮะเล่นด้วยกันได้ไหมเล่นไม่ได้ครับแบบเกมเนี่ยมัน ก็มาช่วยพากย์เสียงแล้วกันนะ จัด moment ที่เสียก็คือการพากย์เสียงอะฮะ ในการเล่นโอเค เพื่อไม่ให้บรรยากาศมันตึงเครียดมากเกินไปในเกมนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ เพิ่มเสียงหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวไม่ได้ยินเสียงสปาวเพลงนะ เพิ่มลดเสียงอันนี้หน่อย ทุกคนครับคนที่อยู่ในสายพร้อมกันหรือยังครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
มา มามา
โอเคครับงั้นพร้อมกันเริ่มกันเลย อะไรเนี่ย
ฮัลโหล
อ่านไม่ออกหรอกไปเลยข้ามสิครับ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
ได้ยินครับได้ยิน
มันละ ไหมครับหรืออะไรอ่ะแอน
The Bad Moon อันนี้ไม่ใช่แม่ครับอันนี้เกมครับแล้วผมก็อัดคลิปนี้ลง
ไม่ใช่ไหม
YouTube ด้วยนะ ก็ช่วยมีมารยาทกันหน่อยโอ้
อืม
โอ้ฉันตื่นมาในเตียงนอนโอ้
โอเค
แล้วกูก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้โอ้โห
เฮ้ยนั่นมันเตรียมมูไงยง
กูมองขาตัวเองได้กูไม่ใช่มนุษย์
จะปัดมูไงยง
โอ้โหเหี้ยมืดใช่ไหมแล้วเด็กเปรตที่ไหนแม่งร้องไห้วะ มึงใช่ไหมไอเด็กเปรต
ใจใจเย็นใจเย็น
อะไรวะ
เป็นเอเลี่ยนเอเลี่ยน
ใจเย็น ใจเย็น ไป
แล้วมึงจะให้กูทำอะไรวะ
กล่อมเด็ก
ไอเด็กเปรต อุบปาก อุบปากเน่าๆมึงไป ซึ่งคลิปนี้เราจะเสียมารยาทกันนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเราจะเล่นโอ้ย
ไนท์ครับ
เดี๋ยว
พี่ไนท์ใช่ไหม
กูตกมาดื้อๆแบบนี้เลยเลย ช่างสุดยอด ก็ตามคอนเซ็ปต์ของ Backroom อ่ะก็คือตกมาแบบดื้อๆอ่ะดื้อๆจริงๆอ่ะ
แบลูม แบลูม
อุ้ย
เอาจริง
ไม่ถามสักคำ
เลเวล0
เอาจริง
เลเวล0คุณอยู่ในเลเวล0
ถ้าไปโผล่ในคลิปอะ
เป็นเลเวลที่ปลอดภัยที่สุดและไม่อันตราย
เสียงน่าจะเบา
แล้วทำไมกูอยู่ในที่มืดๆปะ จูอะไรวะกูอ่านไม่ออกหรอก อ่านไม่ออก ซึ่งกูเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นเกมสยองขวัญสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นกูเลยเพิ่มบรรยากาศ โดยให้คนมาเข้ามาช่วยในการพากย์เสียงนะฮะกูจะได้ไม่ต้องตึงเครียด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปเปอร์จิมูเยง
เอ้าเอาจริง
<laughs> เพ
ไปจำประตูอะไรนะประตูอะไรนะประตูอะไรนะ
ราะกูเป็นคนตึงเครียดอยู่แล้ว เฮ้ยมีไฟฉายว่ะ
นั่นประตูอะไรนะไหนเหนืออะไรเหนือ นั่นอะไรเหนือใช่ไหม
โอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหายเลยน่ากลัวจริงๆมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน Backroom ใน
ที่ขโมยไฟฉายจากกองเลือดตึง
คอนเซ็ปต์เลย ใช่มันช่างเป็นเรื่องที่ดีจริงๆเป็นเด็กนิสัยดีจริงๆ โอ้
เอา
เปิดไฟฉายสิครับ
จริง
เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็หลุดไปเวล9999หรอก
รออะไร
พอพูดว่าให้
กูสงสัยว่าในนี้มีอะไรเฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
มาช่วยแบ็กงาน
โอ้มี stamina ด้วยว่ะ
ว่า
ปิดไฟแป๊บ
อืม
กูรู้สึกเหมือนมีอะไรมางับหลังกูตลอดเวลาเลยแหละ ระแวงจริงๆเปิดไฟไป
เฮ้ย อย่าคิดมากอย่าคิดมาก
ไปดีกว่า
อย่าคิดมากอ่ะ
เอ้ยไม่ถนัด
เฮ้ย
อันนี้จบ
เลยว่ะขอไปตั้งค่า
เดี๋ยวตัวอะไรตัวนึง
ไปกันเลย
อะไรแป๊บนึงนะ เออตั้งค่าไงวะ ตั้งค่าได้ไหมวะเดี๋ยว เอ้ยเกมนี้ตั้งค่าไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย
เอาจริงนะไอ้
นี่ไงตั้ง
เสียงเด็กคนเนี้ย
อันนี้ขยับไม่
เออแอบมีตัวอะไรจะมาหาคอแอบไม่รู้
เขาบอกให้มัน
เอ้ยมันตั้งค่าไม่ได้วะ เออ
อะไรอ่ะ
ตั้งไม่ได้ก็ตั้งไม่ได้วะไอ้สัส คือตอนนี้เราก็ระแวงมากเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
คือเราเป็นเกมเราเป็นคนที่แบบ ตึงกับไอ้เกมพวกนี้อยู่แล้วอะแล้ว มาเล่นอะไรแบบนี้อีกก็ยิ่งตึงเดีย
ฮ่า
ที่นี่มีอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไรมันตึ๊ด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 
อันนี้เสียงพัดลมมั้ง
อยากรู้ว่าทำไมผม
พอบอกให้พูดก็พูดแบบมาก
เข้าโทรแล้วทำไมมัน ผมอยากจะบีบคอออมเล็ตมากเลยเวลาผมเข้า
คือ เห
stream ดู stream แล้วแบบผมเข้าโทรไม่ได้ยินเสียงเกม
มือนว่า ช่างเถอะไม่เป็นไรหรอก ล่ะด้วยความจีเนียสของพวกเราเราจะกดย่อแล้วก็
นี่ดูครับแนะนำเลยครับ
ทำการกดดูโฆษณา
โฆษณาเฮงสวย
โอ้กูว่าแล้วไฟฉายมีแบตหมดด้วยนะฮะ เฮ้ยกูจะดูโฆษณา กูจะได้คำสั่งพรีเมียม เอ้าทีนี้แม่งไม่ให้กูดูโฆษณาไอเด็กปี เอาวะเอาวะ เอาก็เอาวะเฮ้ยไฟฉายแม่งมีวันหมดอายุด้วยวะไอ้เหี้ย
โคตรตึงโคตรตึงโคตรตึงเลยช้าที่ไหนเลยทีเนี้ย
มันกูกลัวมึงอะมาซัดหน้ากันเมื่อไหร่ซัด
แต่แป๊บนึงวิ่งออกทะลุกำแพงมาไม่ใช่ไอตัวนั้นน่ะอาจจะเป็น SCP 309ไม่สนใจเลย
ช่วยขอร้องอะไรสักอย่างนะ
อ๋อกราบสวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะเฮ้ยชิอะไรวะ ตกใจหมดเลยกู
ช่วย ช่วยขอร้องอะไรสักอย่างเนี่ยแบบว่า
อย่าหาเดินตามลูกศรไปนะเพราะนั่นคือความที่ไม่ปลอดภัย
เสียงเด็กอะไอคน
เอ้ยเอ้ยบันได
ที่เป็นเสียงเด็กอะช่วยขอร้อง
มันมีบันไดให้ขึ้นอ่ะ
ขอร้องหน่อยว่าไม่ต้อง react ขนาดนั้นก็ได้
อืม มีรอยเลือดอย่างนี้น่าสนใจน่าสนใจตามไปตามไป
เสียงดูตอแหลมากเลย
เหยียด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 แม่มึงดี
หันหลังมานี่เจอเจอเจอไหม เปิดปิดไฟฉายเล่นเลยเปิดปิดไฟฉายเล่นเลย แฮ่ เอาไม่แห่เหรอไม่มี
ผี
jump scare เหรอ มี jump scare ไหม อะไรมันขาวๆอ่ะขาวๆง่ายแบบเป็นเส้นเป็นเส้นยาวๆอ่ะ
เฮ้ยไฟฉายกูมีวันหมดนะเฮ้ย
ทางออกเหรอ
เฮ้ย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 กูเริ่มหลอนแล้วว่ะกูจะเล่นเกมนี้นานได้หรือเปล่าวะเนี่ย
ระวังหลังด้วยนะระวังหลังด้วยนะ ระวังหลังด้วยนะไม่งั้นโดนตุ๋ยนะ
เฮ้ยเกมนี้กูเล่นนานไม่ได้นะเนี่ยกูกลัว กูกลัว ผีมันอยู่ข้างบนเหรอวะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวหรอกมันแค่ลงทะลุกำแพงมาทุบแอดตายแค่นั้นเอง
เออกูเป็นคนโรคกลัวผีอยู่แล้วเนี่ย
มันไม่น่ากลัวหรอกมันไม่ใช่ผีมันตัวหาอะไรก็ไม่รู้
หัวใจกูเต้นแบบตึ้ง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 มันมีอะไรมาเคาะประตูกูตลอดเวลาเลยเนี่ย
แต่มันสามารถหักคอแอดได้ ผมไม่ได้ยินเสียงเกมอ่ะไม่รู้เป็นอะไร <laughs> นี่เปิดเสียงสุดแล้วนะเนี่ย
พี่มันอยู่ข้างหลัง เออไอ้นายสิบเลิกกวนตีนกูแล้วให้คำแนะนำกูดีๆหน่อยสิกูก็ไม่อยากเจอผีเหมือนกันนะเฮ้ยมันไม่ใช่ผีดิมันคืออะไรวะ เออ entity ใช่ไหม ไม่เชิงผีมันคือ entity
อืม ลองไปฉายระเบิดนะ
ไอ้เหี้ยกูรู้สึกเหมือนกูโดนย้อนกลับ เออใช่กูโดนย้อนกลับ
ปกตินี่มัน The Back Room ที่นี่ The Back Room
โอ้ไฟฉายกูจะหมดละปิดแม่งเลยสักพักตึงตึงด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 ึงไอ้สัตว์เฟดดี้มาสิครับ
ไปได้เฟ
เปิดดีกว่า
รดดี้มาแล้วเฟรดไนเฟรดดี้มาเฟรดไนเฟรดดี้ต้องมาแล้วจังหวะ
ทับคิว ทับคิว บ้านแม่มึงอ่ะไม่ใช่ไม้ครับเว้ยเออเฮ้ย โอ้โห
เฟรดดี้เฟรดดี้มาเร็วเฟรดดี้มาหักคอมาเร็วเฟรดดี้
มัน แสงสว่าง แสงสว่าง
เฟรดดี้
โอ้โหแบตกูจะหมด
เฟรดดี้มาปิดไฟฉายแล้วเฟรดดี้มาหักคอมาเร็วเฟรดดี้
ปิดก็ได้วะไอ้สัตว์
ไอ้
เหมือนกูวิ่งไม่ได้อะ
ไอ้เด็ก
ในที่แคบๆไม่
เร็วเร็วเร็วมาหักคอมาเร็ว
ไอ้
ที่ข้างหน้าที่ข้างหน้าที่ข้างหน้ามีอะไรวะ
เบาๆไม่พูด
ต้องไปสำรวจนะฮะ สำรวจคือต้นหมายของพวกเรา
ออกไป
ตอนนี้เหมือนจะไม่เจอ entity ภาคภูมิใจ
พูดน้อยหน่อยก็ได้รำคาญ
ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ว่าไฟฉายกูจะหมดตูดแล้วเนี่ย
มันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วล่ะโอ้
อ้าวไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะ อ๋อเยี่ยมปลอดภัย
11% ไปขาย ไปขายเหลือ11%
I'm going to speed, the speed, the speed, it give my cry, the rest is be alright, the spark, the rest of me.
แต่นึกว่า
เออมันช่างเป็นห้องที่น่ากลัวรู้สึกเกินครับน้องๆแล้วคือสงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือในเกมนี้มันไม่สามารถกระโดดได้ เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
เฮ้ยฉันเจออะไรบางอย่าง
เอเนจีหรือเปล่า อะไรมันแท่งดำๆอะไรติดอยู่กับแพง
ฮะ
อะไร
เชี่ยอะไรวะ
ทูบเหรอทูบเหรอ กระป๋อ
โอ้กูเกลียดห้อง
ง
อืม
ว้าว
แบบนี้เว้ย
อืม
ห้องแคบๆที่มันสามารถวิ่งได้เนี่ยเกลียดชิบหายเลย
เอ๊ะนั่นมันธูปหรือเอ๊ะ
โอ้โหเสียงมาเลยกู
ธูปหรือกระป๋องหรือได้
เสียงอะไรอ่ะ
ว่าแถวนี้ไม่ปลอดภัยว่ะเดินกลับดีกว่าลาก่อนละบ๊ายบาย
เย็น เย็นนะ
วิวอะไรแล้วเนี่ย
ควบคุมสติไว้
แห่ไหมอ่ะแห่ไหมอะ
อ๋ออ๋อนี่ไงใจเย็นและคุมสติไว้ สติมันเสมอ
อะใครวะอะไรวะเอ้ยเหี้ย โอ้
แล้วเขาบอกว่าเอาก็
โอ้มันเดินผ่านหน้ากูไปเมื่อกี้ดิ จี
เนี่ยเขาบอกว่าเอาไฟฉายยัดหน้ามันอ่ะ
ทุกคนครับ
อย่ากลัว
คิดว่าผมจะวิ่งไปหามันดีไหม แน่นอนใช่กูไม่วิ่ง
สติ สติ
ใครมันจะวิ่งไปยั่วงูไปหาผีวะ
สติ
<laughs>
เออไอ้นายสิบคือเขาให้มึงมาไม่ให้กูตึงเครียดแต่มึงกลับพิมพ์ให้กูตึง ทำบอกกับผีอะไรของมึงอ่ะ โอ้กูยอม stamina หมดเลยไอ้สัส
จงมีสติ
stamina หมดขึ้นมาแล้วแบบเจอผีที่วิ่งหนีไม่ทันนะคิดดีๆก่อนนะ
ไม่มาเติมเร็ว stamina โอ้โหไอ้เหี้ยห้องเหี้ยอะไรเนี่ย เออมึงก็ลากมาห้องเดิมอยู่ดีนะเนี่ย คือมันต้องการให้พี่แม่งไปหาผีให้ได้เลยโอ้สวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่นะฮะตอนนี้ก็อัดคลิปลง
เดี๋ยวออกโทรไปนั่งดู stream ดีกว่า
YouTube ก็ เข้าสายมาให้แอดไม่ให้แอดตึงเครียดได้นะ เพราะตอนนี้กูก็ตึงอยู่แล้วเนี่ย
จงมีสติโอเคมีสติ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว
คิดไปเอง
ไฟข้างหน้ามันเปิดอีกแล้ว
ผีไม่มี ผีไม่มีอยู่จริง
เอาล่ะ เขาบอกว่าทางที่อันตรายคือทางที่ปลอดภัยที่สุด เราต้องเชื่อมัน
วนมาทางเดิมได้ไงวะเนี่ยเหมือนเห็นหน้ายิ้มมาสองรอบเลยนะ
อย่าไป อย่าไปก็ไปสิครับ ลาก่อน โอ้โห ห้องแบบนี้เลย กูว่าต้องได้ speedrun แน่เลย
speedrun
เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ วิ่งสิครับรออะไร
ไม่ใช่หมดกลางคันนะแล้วมันโดนผีฆ่า
ถ้าเกิดเกมนี้กูตายกูไม่กลับมาเล่นอีกเลยนะ เพราะว่ากูไม่ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เฮ้ยเหี้ยเสียงเหี้ยอะไรตึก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 
เอาจริง
ตึกหาแม่มึงไอ้สัส
เกมผีเกือบ
เฮ้ยสัตว์ใครเปิดอะไรตึกตึก
เอาจริงนะเอาจริงเกมผีเกือบทุกเกม
อย่ามาเปิดแถวนี้อีตึงอยู่
คืออย่างนี้นะเกมผีเกือบทุกเกม มันไม่ยอมให้เราชนะง่ายๆหรอก
โอ้กูเกลียดเกมนี้ว่ะ
เขาวงกตดีๆ
โอ้
ทำไมตอนทำ
เหี้ยน่ากลัวว่ะสวัสดีครับคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคือแบบ
มันดูง่าย แบบนี้วะ
ตอนนี้กำลังตึงกับผีอยู่ เอ้ย ตึงกับ เอสอะไรของมันเนี่ยแหละ เอสอะไรของมันเนี่ย
ถามเลยหน่อยถามเลยหน่อย
กูต้องการไปเลเวลใหม่เนี่ย มันต้องชิดขวาใช่ไหมวะ เกมนี้มันแบบ เกมพวกนี้มันต้องชิดขวาใช่ไหมวะ
ฮัลโหลได้ยินไหม
โอเค งั้นผมขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ เราก็จะเล่นเกมแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย ทุย เราเล่นแล้วเราก็ต้องเล่นให้สุดนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมเหมือนไม่ค่อยได้ยิน
คือตอนนี้กูไม่เจอผีอ่ะ ไม่เจอผีแล้วก็ไม่อยากเจอมันด้วย ย่อไปก่อน เพื่อความปลอดภัย อันนี้มีใน stream กี่คนวะ 3 คนแล้วเนี่ย เช็คแบบหมด ตอนนี้ขอพักเหนื่อยแป๊บ พักเบรกสักครู่ เนื่องจากได้ยินไหม ได้ยิน ได้ยิน คือขอพักเบรกสักครู่นะ กูหัวใจตื่นเต้น กูเกลียดเกม สเปอร์ติเฮ่ใส่หน้า เข้าใจไหม
อืมฮึ
เอาง่ายๆ กูกลัวเกมผีอ่ะ ซึ่งตอนนี้หัวใจกูเต้นตึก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  เดี๋ยวหัวใจกูวายตาย
เอาจริงผมก็กลัวนะแต่ผมก็ เล่นมาได้ ถึงแม้จะมีเสียงร้องอะไรนิดหน่อย
เฮ้ย กูไปนั่งข้างๆพี่ดีไหมวะ หัวใจกูอาจจะ คอยนี้นิดหน่อย เออ จะได้ไม่เต้น เออ ไปนั่งข้างพี่ดีกว่า แป๊บนึง แป๊บนึงนะ ทนไม่ไหวอะ เป็นคนที่กลัวผีอยู่แล้วอะ
มันจะเกิด
ไอพี่ตัง
หมดเลยขึ้นนะ
โอ้ไม่นะพอดีพี่ผมแม่งเข้าห้องน้ำมันหนีผีไปมันหนีผี มันจะให้ผมสยองขวัญอยู่คนเดียว
เออ มันจะเป็นอย่างนี้เปล่าวะที่แบบพอโดนผีฆ่า jump scare ปุ๊บอยู่ดีมีอะไรไม่รู้มา jump scare แบบออกในชีวิตจริง
กูโดนผีฆ่ามาแหละกูจะเลิกเล่นเกมนี้เลย โอ้กูต้องเปิดไฟฉายใช่ไหม
เออแต่เนาะคนที่แบบกลัวกลัวผีแล้วมาเล่นเกมผีให้คนดู
คนกลัวผีมาเล่นเกมผีรู้จักเปล่า ไอ้เหี้ยห้องนี้รู้เลยจ้ะ
แล้วไฟฉายแม่งแบ
จะไปสบตาอย่าไปดูนั่น
ตเหลือ 10%เลยนะ ไฟฉาย10หรือ7%โอ้ไม่เหลือ5%
โอเคเหี้ยน่ากลัวว่ะ โอ้โหกูไม่ไปละโอเคผมก็ขอจบคลิป Backroom มาเพียงเท่านี้เท่านั้นนะฮะเพราะว่าผมแม่งไม่อยากเล่นต่อแล้วผมแม่งกลัวผีเกินไปว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตาหน้าค่อยมาเจอกันใหม่นะฮะ แค่นี้แหละ ทนไม่ไหวว่ะ ขอโทษทีเด้อคือเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วว่ะแล้วมันมาเล่นเกมผีมันก็ what the fuck what the hell ตัวกูติดกำแพงกูนี่โอ้โห
อืม
ตัวกูนี่น่ากลัวกว่า Backroom แล้วเนี่ย ตัวกูทะลุกำแพงได้ว่ะสุดยอด โอเค ก็จบคลิปไปด้วยภาพสุดหลอนหน้าประตูนี้แล้วกันนะกูไปแล้วลาก่อนไม่ไหวแล้วลาก่อนจ้ะ เดี๋ยวกูจะไปเล่นนะครับเนี่ย